เย้ วันนี้เราก็เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ สวยไหม That is really เราก็เดินชมวิวกันมาเรื่อยๆเลยค่ะตามเส้นทางแล้วก็มาสะดุดกับป้ายนี้ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าป้ายนี้แปลว่าอะไรคะ ส่วนตัวเราคิดว่า เอ๊ะห้ามบีบนมในที่สาธารณะหรือเปล่าว่า เราไปฟังความจริงกันดีกว่าค่ะว่าแปลว่าอะไร
Please not too fast because because I'm scared that you the, because if you try too fast there would be people children.
ช่วงสัปดาห์ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะคะ เราแล้วก็ครอบครัวแฟนออกมาซื้อหมูไก่ แล้วก็ผัก สด
Oh, there is the Schmucker.
ของใช้ จำเป็นของกินที่
Oh, this is the
จำเป็นนะคะ
this is the for our what's the name the the ginger
เพราะว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เขาจะปิดให้บริการวันที่
No,
ยี่สิบ สี่
not not for the tom yum.
ครึ่งวันก็คือช่วงเที่ยงเนี่ยจะเริ่มปิดแล้ว
This?
เราก็มาหาดูผัก
No, I think not.
มาหาดูสิ่งของจำเป็นดูนะคะ นี่ค่ะที่เรามาเจอก็จะมีผักเหมือนของ
That is this
ไทยเลยอะต้นหอมผักชีเอ่อใบกระเพรา
for put on the this is
อย่างนี้นะคะ
This is
แล้วก็ตอนแรกเราจะมาหา
really
yes,
ข่านะไปทำต้มยำ
basil, the Austrian basil.
กระเพรา
แต่พอ
Yeah, the basil.
ดูไปดูมาเอ๊ะมันเหมือนขิงมากกว่ามันไม่ใช่ข่าก็เลยไม่ได้ซื้อกลับมานะคะ ราคาก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทอะ
Where is the It's here.
In Thailand. Oh, yes.
This got noodle.
Oh, good, then then it's then it's then it's fine.
The Junsen.
Oh, this is the Thai brand, huh?
Yes, yum yum.
Yum yum.
Yay! That is the mission complete.
Yeah. Mission complete.
Yes.
Ooh, that's good. And how much you pay for one package of this?
In Thailand, right Now it's eight baht.
Yeah. Eight baht.
Mm-hmm.
Guess how much? This are
เราเจอ item แล้วนะ คะ
Ah, no, not one one Chinese house.
This this one
Okay.
one
So it's
this one
this is the real cheap one.
yes
Okay.
um
หลังจากเดินแต่ละแต่แต่ดูผักดูปลาดูเนื้อไปแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องช็อกค่ะ เพิ่งเคยเห็นมี sex toy ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้าง แบบเปิดเผยด้วยอะแก เออ เอาดิ มีใครสนใจฝากซื้อไปทดลองใช้ดูไหมคะ <laughs> ตั้งแต่มาใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรียนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเดินทางโดยเดินเท้าชมวิวทั่วเมืองเลยนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนใต้ของออสเตรียค่ะ อยู่ติดกับประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็อากาศดีมากถึงมากที่สุด มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกนะคะ อากาศก็จะอยู่ที่ แปด องศาจนถึงลบสิบองศาเลย ซึ่งก็ถือว่าวันไหนถ้าหนาวคือหนาวจัดมากแต่วิวจะสวยมากเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นอีกวันนะคะที่ดาวได้มาเดินเที่ยวในเมืองนะคะ แล้วก็จะไปตลาดคริสต์มาสใกล้บ้านค่ะ ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ ประมาณ สอง กิโล เดินชมวิวไปด้วยบรรยากาศดีไปด้วย
Yes,
ไปกลับก็ประมาณเกือบ สี่กิโลอะค่ะ
Yes.
เราไปดูบรรยากาศตลาดคริสต์มาสใกล้บ้านดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ
There is more Christmas market.
Yes, of course.
เราก็มาแวะซื้อไวน์ร้อนกันหน่อยนะคะ จะลองชิมดูว่ารสชาติไวน์ร้อนที่นี่เป็นยังไงเนาะ ก็ให้คุณแฟนเป็นคนซื้อค่ะ เราไม่ต้องจ่าย เฮ้ย ดีเลย <laughs> ที่นี่นะคะ เขาก็จะจัดเป็นซุ้มๆ เป็นบูธนะคะ จะขายอาหารพื้นเมือง ขายอาหารท้องถิ่น ก็จะมีไวน์ร้อน มีไส้กรอกนะคะ ก็จะมีของที่ระลึกค่ะ อ่า เราก็ได้ไวน์ร้อนมาแล้วนะคะ สองแก้วนะ นี่ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แหละ
Now I'm very
ไปชิมกันดีกว่า
excited.
ไวน์ร้อนหรือว่าฮอตไวน์นั่นเองนะคะ พอเราได้ชิมแล้วรสชาติมันจะเหมือนกับ
Spicy.
สปายบ้านเราอะค่ะ รสชาติจะเป็นแบบนั้นเลย มีแอลกอฮอล์ด้วย แต่ก็ไม่เข้มจนเกินไป ถือว่ากินได้สนุกๆ ขยับมาอีกร้านนึงค่ะ เป็นร้านเหมือนเกาลัดที่ไชน่าทาวน์เลยอะ
Okay, danke.
นี่เห็นพี่ผู้หญิงเสื้อแดงที่นั่งอยู่ตรงนั้นไหมคะ เขาแซวเราด้วย เขาบอกว่ายูเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ารักจัง เฮ้ย อย่างนี้ก็อุดหนุนมาเลยสิคะ
I want to try.
Okay, you make this, you know, you, you buy like this.
It's cold มากๆเลย
Loi, loi, do you?
รูปร่างเหมือนเกาลัดนะคะ
Alone?
ร้อน
<laughs>
อืม
Eh,
อืม
Sep Sep ili Mike.
เหมือน เกาลัดเลยอืม
Also, also Sep Sep nine, right? Uh, nine Sep uh, Sep nine,
แซ่บไหม
Sep nine,
อืม
Sep nine.
รสชาติเหมือนเกาลัดค่ะ
Mm.
ออกหวานหวานหน่อยอืม Can you show again?
Okay, of course. Open.
Yep. Open about this. That how how is called? What is it?
Maroni.
Mahoney.
Ma Maroni.
Mahoney.
Yes, yes.
โอ้
<laughs> ร้อนร้อนมาก
ร้อน
ร้อนมาก
อร่อย อร่อย
ส่วนอีกวันหนึ่งนะคะ เราก็มาเที่ยวตลาดคริสต์มาสที่ฟิลล่าซิตี้ค่ะ เป็นเมืองฟิลล่านะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านของคุณลุงคุณป้าของแฟนนะคะ หลังจากที่เราเยี่ยมเสร็จแล้ว เราก็มาเดินเที่ยวเล่นตลาดตรงนี้เนาะ อ่า บรรยากาศก็คึกคักพอสมควรนะ ทุกคนเขาก็เดินมาเที่ยวเล่นกันตอนกลางคืนนะคะ นี่ข้างทางก็มีซุ้ม อุ้ยมีน้องหมาด้วย น่ารักจุง นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึก ขายช็อกโกแลต ขายอาหารนะคะ เอ่อ อย่างเช่นร้านนี้ค่ะ ก็เป็นร้านขายชีส ขายเบคอนทอดนะคะ ก็ อู้ กลิ่นหอมมาก โชยมาก อันนี้ก็เป็นผู้คนก็จะมายืนคุยกันพบปะสังสรรค์ดื่มไวน์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบรรยากาศหนาวมากนะคะ อุ้ยน้องหมาน่ารักจุงอ่ะ น่ารัก วันนั้นที่ไปนะคะ บรรยากาศลบสี่องศาหนาวมาก ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนม้าหมุนนะ แต่มันเป็นรถหมุนนะคะ ที่ให้น้องๆมาเล่นกันนะ ดูสนุกสนานมาก ตาคนนี้มันชวนกินตลอดเลยค่ะ
Why you
อันนี้ก็เป็นไวน์แอปเปิลนะคะ เพิ่งจะกินข้าวจาก
And wedding sauce.
บ้านของคุณลุงคุณป้ามานะคะ โหย พุงจะแตกตายอยู่แล้ว แต่ก็เขาก็ชวนมากินอีกแล้วอะ เออ ก็กินกินไปเถอะเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเมนูยอดฮิตของตลาดคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกออสเตรียนนะคะ ชื่อเมนูนี่เลยค่ะ เขียนเป็นซับด้านล่างไว้ให้แล้วนะคะ มันออกเสียงยากมาก ตอนที่ยังไม่ถูกหั่นนะคะ ไส้กรอกก็จะใหญ่ๆยาวๆอวบๆอะค่ะทุกคน อย่าไปคิดมากนะ มันคือไส้กรอก แล้วก็เครื่องเคียงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกิมจิสไตล์ออสเตรียนค่ะ ก็จะเปรี้ยวๆหน่อยรสชาติอร่อยมากค่ะ แล้วก็มีมัสตาร์ด เอ้ย มัสตาร์ดค่ะ รสชาติจะเหมือนใส่วาซาบิอ่ะ ใครที่ชอบกินวาซาบิก็คงจะชื่นชอบนะคะ แต่ว่าสำหรับเราขอบายดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันขึ้นจมูกมาก แล้วมัน มันเผ็ด มันแสบขึ้นจมูกอะค่ะ อืม ต้องกินทีละน้อยนะคะ แต่ก็โดยรวมรสชาติอร่อยดีค่ะ รสชาติจะเหมือนกับไส้อั่วทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็เนื้อด้านในก็จะเหมือนไส้อั่วด้วย แต่ว่ามันไม่เผ็ดเหมือนไส้อั่วนะ รสชาติมันจะจืดๆ ก็อร่อยดีนะ ใครที่มาออสเตรียก็มาลองกินดูนะคะ ช่วง สาม วันก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะคะ ทางบ้านของแฟนก็จะเริ่มหาต้นสนเฟอร์นะคะ เพื่อจะไปตกแต่งบ้านกันแล้วค่ะ ต้นนี้หรือเปล่านะ ว้าว That's nice. วันนี้เราจะมาเลือกต้นสนไปประดับที่บ้านกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่าว่าต้นไหนนะ
Und oh.
Oh, nice.
Na. Na, der ist jetzt kleiner. Aber der ist schon schön, also von
พนักงานเขาก็บริการดีนะคะ เอาต้นสนเฟอร์ออกมาให้เราเลือกนะคะ ต้นเนี้ยตกต้นละประมาณเกือบ พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ประมาณ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรประมาณนี้ อันนี้ทางคุณแฟนกับคุณแม่แฟนก็หันมาถามเรานะคะว่าชอบต้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เขาให้เราเลือก มันสวยมากทุกคน เราเลือกไม่ถูก เราก็เลยให้เขาเลือกเลยดีกว่า ง่ายดี เย้ เราได้ต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ฮู้ How to play?
Ja, du musst aushängen und
How to be inside?
oh, it's very easy.
Oh, really?
Yeah. Also die Größe ist, die Größe ist perfekt, muss ich sagen.
You can do it.
Oh, my new girlfriend. <laughs>
<laughs>
Das ist Wasser drin, gell? Bitte, gell? Das ist nicht da.
What is that?
Water for the tree.
Ah, for the refresh all the time.
Yes.
หลังจากเอาต้นคริสต์มาสมาไว้ที่บ้านแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาจัดตกแต่งบ้านกันค่ะ
I guess, yeah.
อันนี้กำลังช่วยกันพ่นสเปรย์หิมะนะคะ ที่หน้าต่างทำเป็นรูปต่างๆค่ะ
You.
มีรูป
Hallo Mama.
นางฟ้า รูปต้นคริสต์มาส รูป snowman อะไรอย่างงี้นะคะแหมช่วยกันติด
Guten Abend.
ก็รูปร่างหน้าตาจะออก เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Guten Abend. Schön laut.
วันที่เราตกแต่งบ้านนะคะ เป็นช่วงที่วันนั้นของเดือนมาค่ะ ก็เลยอยากกินของหวานมาก
Downy.
อยากกินไอศครีมมาก แล้วทางคุณแฟนตอนแรกเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีใครเขากินไอศครีมกันหน้าหนาวนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่ดีเขาก็โทรไปบอกคุณแม่เขานะคะ ให้มาเซอร์ไพรส์เราโดยการซื้อไอศครีมมาให้ ก็คือหน้าตาดีใจแบบนี้แหละค่ะ ได้กินของหวานเอ้ย
Aber es ist das Oberhaupt der Familie nicht erlaubt, Scheuchen.
ครอบครัว น่ารักมากเลย
Ja, ja, das war so.
ดีใจ มากๆที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นะคะ
Wow, Downy.
อันนี้เราก็จะมาจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะเมื่อวานเราเพ้นท์หน้าต่างไปแล้ว วันนี้ก็ถึงต้นคริสต์มาส
Yeah.
But I see on the Google some people
Ja, es geht dann noch. Also wenn die Batterie kaputt
Yeah.
ist. Bei mir, ne?
It's better just put one for one because it's glass.
Schau.
Like color. <laughs> Here's a funny pig.
Da, schau mal, du hast Lust und das so.
Let me see.
Smile.
<laughs> He's a, he's a lucky pig.
Ah.
<laughs>
I think that is.
No, I can do this.
Are you sure?
Du kannst nehmen mit Martin.
Where, where, where should, where should this? Where, where this? Ready, here like this.
Yeah. Oh my god. Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
Hey!
<laughs>
เราก็จะมาเตรียมห่อของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ของแฟนนะคะ เจ้าตัวยังไม่รู้นะว่าเราก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์เหมือนกันนี่ Are you excited? เอออันนี้เราก็จะทำเป็นห่อของขวัญให้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ แต่เดี๋ยวของเขาอะเราจะแอบห่อตอนอยู่คนเดียวในห้องนี้ ส่วนอันนี้ต้องมาแอบห่อของขวัญให้คุณแฟนนะคะ เก็บเป็นความลับค่ะ แล้วค่อยเซอร์ไพรส์คืนนี้ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองคริสต์มาสอีฟนะคะ ค่ำคืนนี้เราก็จะรับประทานอาหารภายในครอบครัวค่ะ นี่คุณแฟนก็จะเริ่มจุดไฟเย็นนะคะ เสมือนเป็นการเริ่มต้นเฉลิมฉลองคริสต์มาสปีนี้ค่ะ ว้าว สวยมากเลย แฮปปี้มาก ๆ เลยค่ะ ที่ในปีนี้ได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองภายในครอบครัวนะคะ
Burning, burning. Ja,
I think it's near the ball, babe.
ส่วนอันนี้คือหน้าตาอาหารของค่ำคืนนี้ค่ะ คุณแม่ทำอาหารน่ากินมาก มีทั้งซี่โครงอบนะคะ
Apfel. Apfel.
แล้วก็ ไส้กรอกออสเตรีย
Apfel is this, um, it's very, it's not burning in your nose.
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเป็นกิมจิ
Yes.
สไตล์ออสเตรียนนะคะ แล้วก็มีเบียร์ มีไวน์ร้อนด้วย นี่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่โรแมนติก แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะ แซนตี้ดาวก็เลยทำหน้าที่เซอร์ไพรส์มอบของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ให้คุณแฟนด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
Ey, schau, ey, ein, ein gesegnetes Fest, ich liebe dich, hast du geschrieben sogar.
Thank you.
Ja.
Okay,
Ja, danke. Danke.
But I have for you too.
For me also something.
Yeah.
Ooh, wow, thank you.
Yeah. <laughs> Open, open, open.
Right open.
Yep,
Okay.
open.
Das ist haben geboxt, okay, mit my.
Mal die Hände aufmachen, das ist ja noch kein Backel.
Ja, das wird das also ich eigenen gekriegt habe, aber es ist noch was Uh, what is this?
Stell mir vor, sie hat das gleiche wie du.
Surprise something.
Surprise! That is for your birthday.
Uh, for, for my birthday also.
Ach so!
Wow, thank you.
That is for your Christmas.
Special gift for my love. Ooh. Wow, what is this, baby?
Yes, it's trip to Phuket.
Oh wow, ist da ein Phuket Trip.
I will take care
Ein Phuket.
hotel and food for you.
Scheiße, ein Phuket Trip hat sie mir geschenkt. Ein Phuket Trip für zwei, für drei Tage, also drei Nächte.
Was hat sie?
Das ist das alles.
Wow, Dani!
Alles, alles.
I will take care of you.
Wow, danke. Wow, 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 wow. Ui, thank you so much.
Your birthday gift.
Ui. Wow, this ooh, surfing.
That is surfing
Gift voucher for surfing with me.
for you, and I will go with you.
Allein.
Oh, wow, thank you. Schau, das ist also ich schenke das im Surfen und so ist ja alles Surf-Gutschein.
Das ist toll.
<laughs>
Yes, du, thank you, baby.
Das ist so
Ja,
That's also, that's also gift for you.
Huh?
A gift for you also.
You say you have no.
Help her.
Ja.
So handgemacht.
super.
Aus Chiang Mai, aus dem Norden von Thailand, kann man sagen.
Hast du aufgelegt?
Genau so das ist handgemacht.
Just handmade.
Super.
Also,
Danke.
also, also,
Voll
Hey, was ist das?
ah.
Oh, the bag!
Yeah, that is handmade, huh?
Wow! Wonderful!
Habe ich gesehen, du hast es
Also handgemacht diese Hand, Hand, handwebt, handwebt, aus dem Handwebt, das die sagen.
Schau! Warte!
Handwebt.
Wow, thank you, Downy!
Also, kein, kein China-Schrott, das ist.
Weil das ist ja ein großes Thank you.
Oh no.
Hey, schau, schau!
For me?
Aber was hast denn du jetzt geschenkt? Das war
Can open. Oh, <laughs> how to make it?
There's a shop that says it.
No, it's so lovely.
Ja, und das andere, die sind.
I love it.
You like it?
Okay, I will sleep
Really?
tonight.
Really?
โอเค
Für mich in Japan.
และนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายในการเฉลิมฉลองคริสต์มาสภายในครอบครัว หลังจากที่เราได้แกะของขวัญของแต่ละคนไปแล้ว ก็ได้มีการนั่งพูดคุย และเล่าเรื่องถึงสิ่งที่ผ่านมาภายในปีนี้ พร้อมให้คำแนะนำในการใช้ชีวิต การได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแฟนและได้มาเฉลิมฉลองคริสต์มาสในปีนี้ทำให้ดาวตระหนักรู้ค่ะว่า การตัดสินใจพาตัวเองย้ายมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี รวมถึงได้เจอคนที่มีทัศนคติที่ดีทำให้ชีวิตเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ